สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอนสวยๆพี่น้อง เพิ่นมาส่งปูน สิมาโบกห้องน้ำพี่น้อง สิมาโบกห้องน้ำนี่ล่ะ เบิ่งไปนำกันเลย สั่งเพิ่นเจ็ดสอบ ปูนมาโบกทั้งนอกทั้งในพี่น้อง เจ็ดกระสอบ
ไปเอาอยู่มื้ออื่นมื้อ
โอ้ย จะครับ อันนี้รถนี่บ่รถ บริษัทปูนมาเจอกันแล้ว เอาแล้ว แล้วจะปูนเขามาส่งเขาเพิ่มพอใจให้เขากลับ เขามาเก็บหัว
มุงเรียบร้อยพี่น้อง เหลือสองแผ่นบ่ลุง
เออ เหลือสองแผ่น
เออ
พอแล้ว มันได้หัวหน้าวงทุน
เหลือสองแผ่น เออ สังกะสี เหลือสองแผ่นพี่น้อง ห้องน้ำ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันปิด ตัวนี้เพิ่นบ่ทันปิด เพิ่นกำลังสิอันนั้น กำลังสิเทพื้น มี FC เพิ่นเม้นมาว่าอยากให้พาตากล้องไปหาหน่อไม้แหน่ว่าซั่น เดี๋ยวได้รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องว่ามื้อใด แต่ว่าไปแน่นอน จั่งใดก็ได้เห็นกันแน่นอนพี่น้อง กำลังมาเนาะ สิเทพื้นมื้อนี้แหละ สิเทพื้นมื้อนี้ ห้องบักใหญ่เลยแหละพี่น้อง กำลังหม่าน้ำพี่น้องให้ดินแจก มันสิได้เท เฒ่าแม่กำลังจะห่อข้าวต้มมัดพี่น้อง ใส่กล้วยหั่นแหละ
กล้วย
ใส่มะกล้วยเพิ่นน่ะ
ใส่หลายๆ ลูกจะแซ่บ ข้าวใส่จักหน่อย
กล้วยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ
กล้วย
กล้วยก็ซื้อมาแต่พุ้นแหละพี่น้อง
ตลาด
เพิ่นว่าปลูกบ่ได้บ่เพิ่นว่า ปลูกก็ได้อยู่ แต่ว่ามันหาอันนั้นยากเนาะ
เบี้ยมันก็
หาเบี้ยมันยากแน่
พ่อหมู่ก็บ่อยากให้
โอ้ย เปสิขาด
ขาดแต่พอนอนนี่ โอ้ย
ปิดได้นะแม่
มัดใหม่ก่อน
หมากกล้วยก็หน่วยบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย หวีละ 8,000 กีบพุ้นเด้
อ้า ตุกแพง
โอ้
บ้านเฮาละ 5,000 บ่
บ้านเฮามันก็หายากเด้อ คุมื้อนี้กล้วยนะ
บ่มี
บ่ค่อยมีแล้ว กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า
อันนี้
แม่นว่ากล้วยห่อข้าวต้ม
กล้วยตีบ กล้วยชะนีอ่อง
กล้วยน้ำว้า กล้วยนี่หยังแหละ ก็บ่ฮู้ คือบ่เห็นหม่าก่อนบ่
หม่า
ข้าวนี่หรือหม่าแล้วร้อยละ
สิหม่ามาเฮ็ดหยัง ไปต้ม
เอ้า
เออ คือบ่อยากล้าง ไอ้สิได้หม่า
แต่เก่าคือหม่าก่อนบ่แม่น
หม่าจักเทื่อ บ่อยากไปล้าง
ก็ต้มโลดติ
ต้มมันสิสุกสิเอาส่ำใด
เบิ่งไว้พี่น้อง ห่อข้าวต้ม ต้มก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่เพื่อสิสุกก็ได้ เห็นแม่ว่าฝั่งลาวแล้วเพิ่นห่อแล้วเพิ่นเอาไปหม่า เอาไปแช่น้ำไว้พี่น้อง
น้ำก็ได้คือกัน คันจะแช่ก็ได้ บ่ได้แช่ ต้มเฉยนี่ คันเฮาอยากแช่เฮาก็แช่ ไม่ขนอนนะ
บู๊ กะต้มเพิ่นก็คักอีหลีนะ
<laughs>
พี่น้อง มัดกึบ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 เรียบร้อย ต้ม ใส่กล้วยพี่น้องเอ้ย ใส่หมากกล้วย
เอาข้าวต้มต้มกิน
<laughs> ไปสองโคม กินอันนี้ก็บ่เบิดแล้ว ใหญ่ปานนี้เนาะพี่น้อง ได้สิไหว
กิน กล้วยก็ใส่เบิดเครื่องเลย
กล้วยแล้วก็หมากนึงแล้วก็ปาดครึ่งเนาะ
เฮ็ดให้มันแซ่บเลย
กล้วยก็หวานอยู่เด้ ซิมเบิ่งเลย โอ้ย เป็นหวัดก็ลืมไปกินกล้วยอีกแล้ว สิเซาจักเทื่อ
ว่าไปกินกล้วยอีกเลย โอ้ย
<laughs> ลืมว่าเจ้าของเป็นหวัด ไปกินกล้วยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กินตอนใดอีกเลย
ของใดเด้
โอ้ย บ่คลำมาตะของเป็นหวัดติ
ลืมเนาะ กินแล้วไปฮักก็ฮู้ว่าเจ้าของเป็นหวัด เอาแล้ว
เจ้าของเสียงสิบ่ออก เห็นไปกินกล้วยอยู่เสียงแหมเสียงเหมือพู้นแหละ
เออ อยากจะโคม สี่ห้าโคมก็พอ
เออ สามสี่โคมก็พอ
เขาเอิ้นเป็นโคมเป็นอันนั้นเลยเนาะ เป็นมัด สี่ห้ามัดก็พอแหละ ข้าวต้มมัดพี่น้อง อาหารบ้านเฮาพี่น้อง ปิ้งเขียด
แกงดิ อาหาร
เอ้า ลุงตุงตัง
ใช่หมกแกง ล้างก่อนลูก ล้างก่อน ในตลาดนะ นี่ นี่ นี่
แต่เนาะ สำบายดีตอนสวยๆ พี่น้องเอ้ย
10
โมงกว่าละ สำบายดีตอนสวยๆ กินข้าวสวยนำกันพี่น้อง เฒ่าแม่น่ะกินแล้วเรียบร้อย เฮาน่ะมา
กินแล้ว ตื่นมา
มาซ่าคือเก่า
กินแล้ว แล้วกิน พุดชวนมา
แจ่วปลาแดกบ้านเฮาพี่น้อง
น้ำผักบ่ น้ำผักใส่กระเพาะบ่
แจ่วน้ำผัก
แซ่บอยู่ สมัคร
ปิ้งเขียดอีโม่ โอเคไป
นี่ละลูก ล้างน้ำหมดเลยนะ โอ้ มือล้าง เอาล้างตัว ผักชีใส่
มะกอกที่แจ่วกับพี่น้อง
เอากินหน่อย เอาของภาษา
อุ้ย
นี่ใส่หน้า
แจ่วมะกอกนี่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บดีขนาดเลย
ก็ใส่หมกหุ่ง ใส่หมกหุ่งใส่เนาะ
แจ่วมะกอกนี่สุดยอด กินกับปิ้งเขียดนี่คักหลาย
สิสาบอยู่
ตามงบประมาณแล้ว โอ้ย มาจักสอบ
สามสี่สอบบ่ สาบไปสองสามสอบ สามสอบสี่สอบมันได้สาบ
หินทรายพอบ่
พอติ พออยู่ บ่พอก็ปูแต่บ่หิละ แก่ขึ้นมาโลด ห่อนเอาโลด เพื่อนจะผู้ใหญ่อ้วนแล้วยอดนั่น หิละนะ สาดนะ พ่อไปเอาแก่หิละขึ้นมา
เนี่ย
เขาสิสาบเลยบ่ สิสาบเลยบ่
ได้พูดยัง
ยังมาน้ำอยู่
ก็ 16 แผ่นบ่สังกะสีนะ
มา 18 บ่ซะ เออ บ่ 16 มันเก็บสองแผ่น
จ้ำจนแจ่วสิปีนเนาะฮะ